โจทย์ในข้อนี้นะคะ โจทย์ถามว่ารูปหกเหลี่ยมข้างบน ขนาดของมุมภายในทั้งหมดรวมกัน เท่ากับขนาดของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันกี่รูป วิธีการคิดนะคะนักเรียน เราจะหาให้ได้ว่าในรูปหกเหลี่ยม เราจะสามารถวาดรูปสามเหลี่ยมได้ทั้งหมดกี่รูป ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะกำหนดจุดขึ้นมาหนึ่งจุด ซึ่งจุดจุดนี้จะต้องอยู่บนมุมของรูปหกเหลี่ยม จุดนี้ครูให้ชื่อว่าจุด A ค่ะ จุด B จุด C จุด D จุด E และจุด F นะคะ หลักการก็คือว่าเมื่อเรากำหนดจุด A ขึ้น แล้วเราต้องการสร้างสามเหลี่ยมจากจุดจุดนี้ จุด A จุดนี้จะต้องเป็นจุดยอดของสามเหลี่ยมทุกรูปที่เราสร้างขึ้นค่ะ ครูลากส่วนของเส้นตรง เอ ซี ค่ะ ได้เป็นสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งค่ะ ครูลากส่วนของเส้นตรง เอ ดี ค่ะ ได้เป็นสามเหลี่ยมรูปที่สองค่ะ ครูลากส่วนของเส้นตรง เอ อี ค่ะ จะได้สามเหลี่ยมรูปที่สามและรูปที่สี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้นะคะ ตัวเลือกที่เราจะตอบคือตัวเลือกที่สองคือสี่รูปค่ะ นี่เป็นวิธีการคิดวิธีการแรกนะคะ ครูยังมีวิธีคิดวิธีที่สองมานำเสนอให้กับนักเรียนค่ะ จากสูตรนะคะ มุมภายในของรูป n เหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณกับ n ลบสอง ในข้อนี้คือรูปหกเหลี่ยมนะคะ n ของเราจึงเท่ากับ หก ค่ะ จะได้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณกับ หก ลบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณกับ สี่ ขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้คือขนาด มุมภายในของรูปสามเหลี่ยม คูณกับ สี่ จะได้ว่าเราจะมีสามเหลี่ยมทั้งหมด สี่ รูป ตอบในตัวเลือกที่สองเช่นเดียวกันค่ะ